เฮ้ยคุณมะเหมี่ยวครับคุณมะเหมี่ยว
คุณมะเหมียว คุณมะเหมียวครับที่ไปกับผู้ชายคนนั้นเรื่องจริงไหมครับผม
ไม่ได้นะครับ คุณมะเหมี่ยวครับ คุณมะเหมี่ยวไม่ให้สัมภาษณ์กับพวกนักข่าวกระจอกนะครับ ออกไปครับ เฮ้ย
สวยมากสวยมาก แกต้องสู้ๆนะมะเหมียว
แกฉันตื่นเต้น
ไม่ต้องตื่นเต้นเนี่ยทุกคนรอดู
คุณแน็กเข้าเซตนะครับคุณแน็ก คุณแน็กพร้อมนะมาเหมียวพร้อมนะ
ครับ
3 2 1 action
นี่มึงกล้านอกใจผู้ชายแบบกูอย่างนั้นเหรอ
แน็กฟังมะเหมี่ยวก่อนนะ
ไม่ฟังเว้ย เหลวเว้ย
Cut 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 เอาใหม่อีกรอบนะครับคุณแน็ก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเอาใหม่นะ พร้อมนะพร้อมนะ3 2 1 action
เฮ้ย นี่มึงกล้านอกใจผู้ชายแบบกูอย่างนั้นเหรอ
แน็กฟังมะเหมี่ยวก่อนนะ
ไม่ฟังเว้ย
ทีมงาน cut ก่อน
โอ๊ ย อะไรเนี่ย ฉันตบอีนี่จนมือบวมหมดแล้วเนี่ยยังไง จะเล่นไหมเล่นได้ไหม
ใจเย็นก่อนนะครับคุณแน็กใจเย็นก่อนนะ นี่ไปดูมะเหมี่ยวไปดูคุณแน็ก
ไม่เอาแล้วไม่เล่นละ พาฉันไปโรงพยาบาลสิ
เลิกกองเลิกกองไปไปไป
ถึงแล้วไปพักก่อนปะไปพักก่อน
แก inner ฉันไม่ดีใช่ไหมอ่ะ สงสัยฉันคงส่ง inner ให้คุณแน็กไม่ถึงแน่ๆเลยอ่ะ
แต่ฉันว่าแกเล่นดีแล้วนะแต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนคุณแน็กอะอยากแกล้งแกมากกว่า
ฉันว่าแกคิดมากนะฉันไม่เจ็บอะไรเลยแกก็รู้ว่าฉันแข็งแรงจะตาย
จ้าไม่เจ็บก็ไม่เจ็บอย่าให้เห็นว่าคุณแน็กทำแบบนั้นอีกนะไม่งั้นฉันไม่ทนแน่
อุ๊ยไม่เป็นไรหรอกฉันทนได้ โห เป็นรอยแดงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ยแกเบาๆดิ
แกเจ็บมากเลยใช่ไหมอ่ะ ทีหลังแกห้ามทนนะมะเหมี่ยว
แกพาฉันไปคลินิกรักษาด้วยนะ เผื่อวันไหนฉันดังขึ้นมามีคนมาขอฉันถ่ายรูปอะแล้วหน้าเป็นแบบเนี้ยมันไม่สวยนะแก
รอให้ดังก่อนเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวผู้จัดการดาราดังคนนี้จะพาแกไปคลินิกเอง อ่ะกินขนมกินขนม
โอเค
กินได้ดิ
อ๋อ ฉันรู้ว่าแกชอบอันนี้ แกอร่อยอ่ะ ร้านไหนเนี่ย
อร่อยมั้ง
แก ทำไงดีอ่ะ ถ้าฉันแคสงานไม่ผ่าน เดือนนี้เราจะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วนะ ฉันคงต้องออกจากงาน แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นแทนอ่ะ
เมียว แกไม่รู้หรอว่าแกแคสงานผ่านนะ แกได้บทนำครั้งแรกด้วยอะ
จริงเหรอ
แกฉันดีใจอะ แกแคสผ่านไม่พอ แกได้บทนำครั้งแรกเลยนะเนี่ย ฉันเตรียมของขวัญมาให้แกเนี่ย
ขอบใจแกมากเลยนะ เพราะฉันมีเพื่อนดีๆแบบแก ฉันถึงมาอยู่จุดนี้ได้ เพราะแก support ฉันเลยอ่ะ
เมียว เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะแก คือ ฉันมีเรื่องจะบอกแกอ่ะ วันพรุ่งนี้ฉันต้องกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะ แม่ฉันหางานที่บ้านให้ทำอ่ะ อยู่ที่นี่ไปฉันก็หาเงินไม่ได้ อีกอย่างฉันก็คงไม่ได้เป็นนักแสดงหรอก แกอ่ะทำตามความฝันแกให้เต็มที่เลยนะ
ทำไมแกทำอะไรไม่ปรึกษาฉันเลยอ่ะ ฉันเป็นเพื่อนแกอยู่ไหมเนี่ย
เมียว ฉันขอโทษ
เออ ก็แล้วแต่แกแล้วกัน ฉันเคารพการตัดสินใจของแก
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนาย ยินดีด้วยนะคะ คุณแคสงานผ่านนะคะ ได้เล่นเป็นบทนำค่ะ ส่วนคุณมะเหมี่ยวได้เป็นตัวสำรองนะคะ
คือ งั้นฉันขอสละสิทธิ์ได้ไหมคะ
ลองคิดดีๆอีกครั้งนะคะ โอกาสแบบนี้มันหาได้ไม่ง่ายนะคะ
ฉันคิดดีจริงๆแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
โอ้ย ผมไม่รู้เลยว่ามะเหมี่ยวเป็นคนที่แบบ ถือเนื้อถือตัว
นั่นดี
ถ้าไม่เกิดว่าดังนะผมไม่มาสัมภาษณ์หรอก
เออ แล้วไอ้ที่เขาบอกว่า คนในกองบอกว่านิสัยดีอย่างเงี้ย โม้บอกว่า fake news อ่ะ
เฟกแหละผมเชื่อละ
เออ โอ้แม่งเลย
นี่ คุณมะเหมี่ยวอ่ะเขาเป็นนักแสดงที่ดีนะ
ดีเลยแหละถ้าดีอ่ะก็ให้สัมภาษณ์แล้วอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกหญิงเว้ย
ใช่
บริการ มาไปสัมภาษณ์คนอื่นดีกว่า
กินข้าว
จะว่าไปแล้ว ฉันก็ไม่มีสิทธิ์คุยกับเขาเหมือนกันแล้วเนาะ เป็นแค่พนักงานธรรมดาคนหนึ่ง
นาย นี่แกจะใจร้ายไปถึงไหนอะ ไม่คิดจะทักทายกันหน่อยหรอ แกหายไปนานกี่ปีจำเพื่อนคนนี้ไม่ได้แล้วหรือไงอะ ทำไมอะหยิ่งมากหรือไงแกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใครอะฮะ แกยังจำสัญญา ที่ให้ไว้กับฉันได้ไหม ที่แกบอกว่า แกจะเป็นผู้จัดการของฉันตลอดไปอะ
ร้องให้ดังก่อนเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวผู้จัดการดาราดังคนนี้จะพาแกไปคลินิกเอง ฉันคิดถึงแกมากเลยนะ ฉันก็คิดถึงแกเหมือนกัน
Action Project.